ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่ตื่นมาตอนเช้า สิ่งสิ่งแรกที่ฉันนั้นคิด the only thing I think about is you อาจจะฟังดูไม่ค่อยดี but it's true วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหม หากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวจะรอ พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม อยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวันแค่อยากจะรู้ตอนนี้เธอนั้นจะทำอะไรอยู่ แต่ว่าฉันไม่ทำไม่เป็นอาทำอะไรเอาแต่คิดถึงเธอไปวันๆเธอคงไม่รู้ว่าดีวันหนึ่งสัปดาห์นึงมีอยู่เจ็ดวันในหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงพันสี่ร้อยสี่สิบนาทีแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยวินาทีคิดถึงเธอทุกทีเธอไม่รู้ว่าดีเธอไม่รู้ว่าดีเธอไม่รู้ว่าดี
นี่เราสาวไป Google มาเลยนะเนี่ย
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหม หากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวจะรอ พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม อยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอ วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหม หากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวจะรอ พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม อยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวันวันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหม หากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวจะรอ พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม อยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอ